ปล่อยแหนแดงในนาข้าวค่ะ เมื่อก่อนแหนแดงตัวเนี้ยเราซื้อมา3โลร้อยใช่ไหมคะ ซื้อมาได้น่าจะ3ปีแล้วมั้ง3ปี4ปีนี่แหละค่ะ ตอนนี้แม่เอามาใส่ในนาข้าวค่ะ แพร่พันธุ์ได้ดีเลย เป็นอาหารปลาได้ด้วย ก็มาปล่อยมันก็โตดีนะคะ ข้าวก็งาม ก็ไม่ได้เบียดเบียนกัน อีกส่วนหนึ่งเราก็เลี้ยงไว้ในโอ่งค่ะ โอ่งใหญ่ โอ่งใหญ่ที่คนมองข้ามประโยชน์ของมันแล้วค่ะ เขาให้มาฟรีเราก็เอามาตัดครึ่งค่ะ ตัดครึ่ง แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็เลี้ยงแหนแดงค่ะ ไว้ให้ไก่ที่ออกไข่นะคะ แล้วแม่ก็มีไอเดีย เอาก้านจองจากธรรมชาตินะคะ มาปลูกในโอ่งนี้ด้วย เจริญเติบโตได้ดีค่ะ เห็นไหม อยากกินก็เด็ดเลย ไม่ต้องลงไปทุ่งนาให้เหนื่อยค่ะ สวยเลย ก็ใส่ดินข้างล่างหน่อยนึงนะคะ ให้เขาได้เกาะ ก้านจองก็กินกับส้มตำกินกับปลาร้าสับ อร่อยค่ะ นี่ค่ะแหนแดง ยังแพร่พันธุ์ได้ดีค่ะ ก็เอาไปให้ไก่ไข่ที่บ้านกินเรื่อยๆค่ะ เป็นผักเสริม ตรงนี้ก็เป็นกระเจียวน้ำผึ้งค่ะ กระเจียวหวาน เนี่ยหน้าแล้งค่ะ มันก็เลยไม่สวย พุทราเกิดเอง นี่ค่ะ ปลูกง่ายๆ เอาไปปลูกกินเองค่ะ สวยนะคะ ดอกสวย ปลูกประดับได้เลยล่ะค่ะ อยู่ใต้ร่มไผ่กิมซวงค่ะ ง่ายๆ ปลูกง่ายๆ ไว้กินในครอบครัวค่ะ ปลอดสารเคมี อยากกินเมื่อไหร่ก็แวะมาค่ะ มาเด็ดเอาง่ายๆเลย เดินมาก็เด็ดปุ๊บ ไปจิ้มปลาร้าสับอร่อยนี่ค่ะ อยู่ใต้ต้นไผ่ค่ะ ก็มีแดดส่องถึงนะคะ มันต้องมีแดดค่ะ ถ้าไม่มีแดดเขาก็จะไม่โตค่ะ เขาก็ชอบแดดอยู่นะคะ นี่ค่ะ เข้า3ปีแม่ยังดูแลได้ดีค่ะ